เอาละฮะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่อง Mono-Eye เหมือนเดิมนะครับกับเกม Identity ของเรานะครับเกมที่เรารักที่สุดในบรรดาสามโลกล้อเล่นนะครับนะคนดูโอเคก็อัปเดตเกมมาเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมทางด้านของ Identity เนาะก็ไม่อยากจะเชื่อว่าเราจะวนรอบมาถึงกิจกรรมของฮาโลวีนนะคนดูดู คือฮาโลวีนรอบนี้ไม่รู้ไม่รู้ว่ารออัปเดตอีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะเพราะว่าไอกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยให้แค่ login เท่านั้นนะครับนะซึ่งยังไม่มีอะไรเลยนะครับคุณดูก็เข้าไป login ก็ได้น่าจะทำภารกิจไม่ยากนะคุณดูแค่เข้าไปเล่นเกมก็ได้แล้วนะครับนะส่วนทางด้านของร้านค้านะครับนะก็ เอ่อก็เกี่ยวกับเซตฮาโลวีนอ่านี่เลยก็จะเป็น rerun นะครับนะพวกเครื่องประดับแล้วก็ skin ตกแต่งต่างๆแล้วก็นี่เลย ใครที่บอกว่าผมเป็นสายเติมไม่ใช่นะคนดูเออมันเป็นกิจกรรมนะเก็บเงินไว้ซื้อได้นะเนี่ยพวกเนี้ย พวกของตกแต่งบ้านนะครับนะเออแล้วก็ เออนี่คือตัวละครที่ผมซื้อมานะครับนะประมาณห้าชิ้นเออซื้อไว้นานแล้วนะแล้วก็ผมต้องดูก่อนว่าจะซื้ออะไรดีนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เรื่องของ นี่เลยนะ ทางด้านของตัวช่างโคมไฟเข้ามาแล้วนะครับนะก็สามารถซื้อเป็นจิ๊กซอว์ได้พร้อมกับประดับเอ้ยไม่ใช่ดิเออเครื่องแต่งกายสีฟ้านะครับนะก็สามารถซื้อได้ก็ไปเล่นได้นะครับแต่ว่าเราจะยังขอไม่รีวิวก่อนนะครับนะดูก่อนว่าจะเอาไปเล่นยังไงกันดีนะครับนะตัวนี้ก็ประมาณเรื่องการอัปเดตมาแต่ว่าเทศกาลฮาโลวีนผม ค่อนข้างยังยังยังไม่ว้าวเท่าไหร่นะเพราะว่ามันเป็นของเก่าอะเนาะเอออยากให้มันมีของใหม่เข้ามาด้วยนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันก็ตามที่สัญญาไว้วันนี้เราจะมาเล่น Hunter ตัวหนึ่งแล้วกันนะครับซึ่ง เออไม่รู้นะว่า ท่านผู้ชมคิดเห็นกับ Hunter ตัวนี้ไงแต่คือถ้ามันอยู่ในมือคนเล่นเป็นอ่ะมันเก่งจริงๆนะไม่ว่าจะเป็น Hunter ตัวไหนก็ตามนะครับอยู่ในมือคนที่เล่นเก่งคือมันเก่งโคตรๆนะครับนะเดี๋ยววันนี้เราจะเล่นทางด้านของอูฉางนะครับขาวดำนะเออซึ่งก็เป็นโหมดธรรมดานะครับไม่ได้กดแรงนะคนดูก็วันนี้จะเป็นยังไงตึงแค่ไหนหรือจะโดนออกสามออกสี่นะครับนะเราก็เล่น Hunter ไม่ค่อยเก่งด้วยเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมไปเจอกันครับผม มาคนดูโรงงานผลิตอาวุธ กับอูฉาง อูฉางพ่อหนุ่มสุดหล่อเหลา คือเป็นตัวละครที่ เออแต่ก่อนโคตรโหดอ่ะเออตอนที่มันตัวละครมีไม่ถึงสิบตัว ยังไงดีแล้วเห็นรอยเลือดไง ตอนนี้ผมเห็นรอยเลือดไงผมยัดไม้เลยนะคนดูแล้วดักไม้จากทางด้านของนักโทษไง เกมนี้ก็ฝั่งเซอร์มีบุรุษนักโบราณนักโทษนะกองบินักบินกองทัพเออ stun กันแบบยับยับเลยแต่ผมไม่เอาตัวทองมากลัวที่ไหนยังไงต้องช็อตแล้วนะช็อตนี้ ช็อตหนึ่ง step จากทางของนักโทษ อ่าโดดยังไง กระโดดด้วยไม่โดดอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ย มี spin ด้วยนะคุณดู พับไม้เลยว่ะโอเคแล้วผมไม่ได้เอากระทืบไม้ไวมาว่ะเออ ยังไงดีนะโทษ แล้วกระโดดหน้าต่างแบบโนอีโก้ก็เอาไปก่อนหนึ่งแผลไงเอาไปก่อนหนึ่งแผลไงช็อตนี้กระโดดแบบไม่สนสปินเขาใช้ไปแล้วนะครับนะก่อนหน้านี้แล้วกระดิ่งแบบจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ กระโดดหนึ่ง step จ่ายลิงก์เลยผมแล้วตบล่วงเลยไงตบล่วงเลยไง คือตัวนี้มันต้องไล่ไล่ไม้แรกไวๆนะถ้าเกิดเราไล่ช้านี่คือเกมมันจะเสียเลยนะเพราะว่าอูฉางมันเป็นตัวเดินตีอ่ะเออ แต่ก็ยังมีคนเล่นอูฉางได้ค่อนข้างเก่งนะแล้วก็ perfect เลยแต่ก็ไม่ใช่ผมอ่ะ <laughs> โอเคเสร็จสองเครื่องอือหือล็อกจากเลยไงอูฉางยังไงดี ใครจะมาช่วย ต้องเป็นนักบินกองทัพแล้วไหม หรือใครหรืออะไรยังไง นักโบราณ นักโบราณก็ดึงได้นะคนดูแต่ไม่รู้เอาไทยมาแล้วดึงฟรีแล้วผมก็ดึงมาไม่โดนแม่ ยังไงดีนะโทษแดดจินตนาการไงแม่แดดเอาระยะนะครู ตีไงเราแดดเอาระยะอ๋อแดดเอาระยะใช่ไหม มันไม่มีหรอกแดดเอาระยะเออ ยังไงดี อ่าแล้วเหมือนนักบินจะกดแล้วผมกระดิ่งก่อนหนึ่ง step ไงยังไงดีต้องโดนหนึ่งแผลไหม ต้องโดนหนึ่งแผลแล้วมีการแดดจากทางด้านของบุรุษไปรษณีย์ไง เออ แล้วผมปาล่มแปลงเป็นไอ้ขาวแปลงเป็นไอ้ขาวพร้อมกับหลอนแล้วก็หวดล้มไปเลยนักบินกองทัพไง ไอ้พวกนี้ อยากป่วนเออไอ้พวกนี้ชอบปั่นป่วน hunter นะยังไงปลาจุ๊บเหม่งไหมแล้วผมโยกหลบโยกหลบโยกยังไงดียังไงดี ยังไงบุรุษ แม่ แล้วมันดิ้นแรงจังล่ะเฮ้ย วางก่อนหนึ่ง step เลย แล้วนักโทษดึงทันด้วยนะแม่ อยู่ไหนอยู่ไหน เดี๋ยวนะเมื่อกี้มันอยู่แถวนี้ผมหาไม่เจอเฉยเลย แสดงว่าฉีกเหรออ๋อไปดึงนักบินกองทัพแน่เลย หวดไปเลย หวดไปเลยโบราณ หรือฉี ปาล่มไปก่อนหนึ่ง step พร้อมกับแปลงเป็นไอ้ดำโอเคกระดิ่งหนึ่งทีแล้วมีการกระโดดหน้าต่างแล้วผมก็ดิ่งมาไม่โดนนะคนดู คือถ้าเรากระดิ่งแล้วเขาข้ามหน้าต่างหรือพับไม้อะมันมันจะเป็น cancel stun นะแต่ว่าเราต้องกดกดเช็คนะ skill check เหมือนเดิม ยังไงดีโอ้โหป่วนเยอะโยกหลบหนึ่ง step แล้วหัวหน้าให้เลยไงอยากได้อยากโดน ไอ้พวกเซอร์ ก็มาทั้งนักบินกองทงกองทัพทั้งฉี บุรุษไปรษณีย์มาให้หมด ปาหมาขัดก่อนหนึ่งจังหวะไอ้พวกนี้มันไม่กลัวไง เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตามไม่ทันเนี่ย ยังไงดีอ่าคิดว่าไม่เห็นหรอน้อง แปลงเป็นไอ้ขาวโอเค เอ้ยมึงลุกขึ้นมามึงก็มาหวดเลยเหรอ เกินไปเปล่ายังไงดีอ่าไม่โดนแล้วตีก่อนหนึ่งทีแล้วปืนเลยไง โบราณบอกไม่ใช่ดินัก coordinator โอ้ยเนาะ นี่เดี๋ยวผมไม่เอาตัวทองมาแล้วพวกนี้มันเหลือนะ โอเคแล้วกูไล่เลยหวดหนึ่ง step เอ้ยไม่โดน หวดแดดเอ้ยคมเกินโอ้โห กูโดนจุดสี่อย่างนี้โดนจุดสี่แน่นอน โอ้ยกระโดดกระโดดแบบ impossible ยังไงดีแล้วผมที่เปโซมา กูหานักโทษไม่เจอแล้วไงช็อตนี้ ศัตรูหลุด ศัตรูหลุดระยะ เฮลมี ยังไงเอ่ยเอ้ยพวกนี้ไม่มองหลังตึงยังวะ เออมองหลังตึงจัดเลยอะแล้วปลาโลมไงอ่ะแน่มีหมาจุ๊บเหม่งมาด้วยแต่ไม่โดนเนี่ยแล้วผมกระดิ่งหนึ่ง step โอเคโดฉีก็ได้วะ กระดิ่งก่อนอีกหนึ่งที หวดไปเลยไงนักโบราณ นี่ โอ้ยโดนจุดสี่แน่นอนช็อตนี้ ยังไงเอ่ยใครจะมาดึงโอ้โหคือใครดึงก็ได้อะตอนเนี้ยคือบุรุษหรือจะนักบินอะเออยังไงก็จุดสี่แล้วดูทรง โบราณเพิ่งนั่งนะคนดู ผู้ชายคนนี้คือแบบเพิ่งมาเล่นไงมือใหม่ไงมือใหม่หัดขับ ยังไงดีแล้วหูขึ้นนะ น่าจะเป็นนักบินกองทัพโอ้โหแล้วลีด้วยนะนักโทษลีด้วย แย่แล้วจุดสี่ไม่เกินนี้แน่นอน อ่าแล้วกูปล่อยเขาดึงฟรีโอ้โหแล้วกูโดนจุดเมกอีกโอ้โห กูยับแล้วช็อตนี้กูยับเอ้ยนักโทษมันปั่นอยู่นู่นนะคนดูอ่าตำแหน่งเจอแล้ว โอ้แล้วป่าลมไม่สุดอีก <laughs> ไหน นักโทษได้ข่าวว่าเฟสสุดท้ายกระทืบไปก่อนนะครับนะ กระทืบเครื่องไปก่อนไม่ใช่ดิกระทืบสายสายโยง โอ้ยแล้วเยอะเกินล่ะ ง้างมาแบบบาลบูไงแล้วโดนนักโทษก่อนหนึ่งที ผมไม่สนนะไอ้พวกเซอร์ที่เหลืออยากจะได้อยากจะโดน โอเคหลุมอยู่ตรงนี้นะคุณดูจำไว้ แต่น่าจะจุดสี่อยู่ดี ยังไงดีอูแดดแดดทำไม อุ้ยเราช็อตทันด้วย ง้างมาแต่บาลบูแล้วโดนธนาของนักโบราณแล้วจูดเครื่องไปเลยไงช็อตนี้แล้วตีอาจจะได้ของนักโบราณวัตถุ ก็มาผมไม่สนผมจะเอานักโทษ กระโดดแบบ slow slow โมดาว หวดหนึ่ง step ไงเรา ไหนมานี่ แหมผมไม่เอาตัวทองมาแบบโอ้โหซับกันยับเลย คือเราก็เสียเปรียบตรงที่ว่าเราไม่ได้เอา perk ไอ้พวกเอ่อหาย stun ลำดับขั้นมาด้วยนะคุณดู เออเราไม่เอาตัวทองไม่ได้คือแบบวัดไงช็อตนี้เขาเรียกว่าวัดวัดเชิง มีแน่นอนนะครู ฝั่งนู้น มีแน่นอนนะคนดู ยังไง กระดิ่งหนึ่ง step แล้วโดนช็อตนี้โดนปลาหมามาผมลมหนึ่งทีแล้วแดนไปก่อนหนึ่งทีบิงตบไปเลยแล้วออกสามแบบงงๆไงแม่ก็เป็นว่าคลิปนี้เป็นว่าฝากกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามที่สำคัญคอมเมนต์ภายใต้คลิปนะครับนะก็ไม่เป็นไรนะครับออกสามนะก็ถือว่าเซอร์ค่อนข้างที่จะ ซับกันยับๆเลยนะครับนะก็ไว้เจอกันในสัปดาห์หน้าเป็นตัวอะไรไว้เจอกันบ๊ายบาย